ทรัมป์คว่ำบาตรกองแก๊งเยเมนเย้ยนาวีเมกาแพ้ วันที่ 24 มกราคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลกสหรัฐโดยประธานาธิบดีทรัมป์เปิดศึกเยเมนแบบเต็มรูปแบบนะคะ ประกาศให้กลุ่มอันซาอัลลอฮ์หรือฮูตีเป็นกลุ่มก่อการร้าย ผู้นำเยเมนเรียกคำสั่งนี้ว่าคือตราเกียรติยศในแถลงการทำเนียบขาวระบุคำกล่าวของกิจกรรมกลุ่มอันซาอัลลอฮ์หรือฮูตีว่าเป็นภัยคุกคามต่อความปลอดภัยของพลเรือนและเจ้าหน้าที่ชาวอเมริกันในตะวันออกกลาง ความปลอดภัยของพันธมิตรในภูมิภาคที่ใกล้ชิดที่สุดของเราด้วย และเป็นอันตรายต่อเสถียรภาพของการค้าทางทะเลโลก นี่คือประกาศเหตุผลว่าทำไมจึงปักหมุดให้กลุ่มฮูตีหรืออันซาอัลลอฮ์นี้เป็น กลุ่มก่อการร้าย ปกติสหรัฐก็แจกไปทั่วละค่ะ คนนั้นเป็นกลุ่มก่อการร้าย คนนี้เป็นกลุ่มก่อการร้าย แต่กลุ่มติดอาวุธที่ร่วมโค่นบาชาร์อัสซาดแห่งซีเรีย ไม่เรียกกลุ่มก่อการร้าย เรียกกลุ่มกบฏสายกลาง นั่นก็คือถ้าเป็นประโยชน์ต่อสหรัฐไม่ใช่ก่อการร้าย แต่ถ้าต่อต้านสหรัฐคุกคามสหรัฐจึงจะเรียกว่าก่อการร้าย อันนี้แหละมันมีข้อต่างกัน ถามว่าเยเมนแคร์ไหม ไม่แคร์ค่ะ แถลงการของสหรัฐยังบอกว่ากลุ่มฮูตียิงขีปนาวุธกว่า 300 ลูกไปที่อิสราเอล นับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2023 และกล่าวว่ากลุ่มนั้นมีส่วนสนับสนุนให้เกิดภาวะเงินเฟ้อทั่วโลก โทษเยเมนซะเลยว่าเป็นตัวการทำให้เกิดเงินเฟ้อจากการโจมตีการเดินเรือระหว่างประเทศนั่นแหละเป็นต้นเหตุให้เกิดเงินเฟ้อหาแพะได้แล้วทีนี้ความจริงเป็นยังไงต้องมาคุยกันเรื่องว่าภาวะเงินเฟ้อทั่วโลกมันเกิดจากเพราะเยเมนโจมตีเรือสินค้าหรือจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่จากการโจมตีเรือระหว่างประเทศทรัมป์บอกว่าเขา จะมุ่งมั่นทำงานร่วมกับพันธมิตรในภูมิภาคเพื่อขจัดศักยภาพและปฏิบัติการของกลุ่มอันซาลอห์หยุดการกีดกันทรัพยากรและยุติการโจมตีบุคลากรและพลเรือนของสหรัฐพันธมิตรของสหรัฐและการขนส่งทางทะเลในทะเลแดงบอกว่าฮูตีกีดกันทรัพยากรกีดกันใคร ที่จริง น่าจะเขียนไปเลยนะคะฮูตีคว่ำบาตรเศรษฐกิจอิสราเอลเพราะก่ออาชญากรรมล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ แม่ถ้าทรัมป์แน่จริงก็น่าจะเขียนไปอย่างนี้เลยนะคะเพราะเหตุผลที่แท้จริงฮูตีก็พูดชัดเจนวันนี้ไม่ใช่แค่ฮูตีนะคะกองทัพเยเมนเขาพูดชัดเจนว่า ที่คว่ำบาตรทางทะเลต่ออิสราเอลผู้สนับสนุนอิสราเอลทั้งหลายก็เพราะว่าพวกคุณพวกท่านล้วนแล้วแต่ปิดล้อมปาเลสไตน์ก็อาชญากรรมต่อปาเลสไตน์นั่นคือเหตุผล วิธีแก้คือยุติก่อศึกกวาดล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ทุกอย่างก็จะกลับเข้าเหมือนเดิมนัสอัลดินอามา รองหัวหน้าฝ่ายสื่อมวลชนของกลุ่ม อันชาลานะคะออกมาวิพากษ์คำประกาศของทรัมป์เลยเขาฟันธงว่ามาคว่ำบาตรเยเมนก็จะล้มเหลวเช่นเดียวกับความพยายามในศึกรุกรานทางทะเลต่อเยเมนครั้งก่อนๆรบกันมาแล้ว4รอบนะคะใช้เรือบรรทุกเครื่องบินขนาดยักษ์ของสหรัฐทรูแมน และเรือพิฆาตรอบล้อมอีกจำนวนหนึ่ง บุกเยเมน4รอบแล้วต้องถอยทั้ง4รอบแปลว่าอะไรเยเมนบอกว่านี่ล่ะแพ้แล้วทางทะเลเอามาอธิบายว่าการเคลื่อนไหวนี้เป็นการโจมตีชาวเยเมนโดยตรงเขาหมายถึงที่ทรัมป์ประกาศให้อันซาระเป็นกลุ่มก่อการร้ายแล้วก็มาส่งบินรบถล่มโจมตีเยเมนรัวๆติดต่อกันมาเป็นปีๆอันนี้คือโจมตีชาวเยเมนไม่ใช่แค่เฉพาะฮูตีหรืออันซาลอเยเมนมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับฉนวนกาซาจึงเป็นแรงผลักดันหลักเบื้องหลังที่ทำให้อเมริกาโดยทรัมป์ต้องประกาศให้เยเมนเป็นศัตรูเป็นผู้ก่อการร้ายถ้าเป็นผู้ก่อการร้ายก็จะเป็นศัตรูกับทั้งโลกถ้าไม่ได้บอกว่าเป็นศัตรูแก่สหรัฐนี่ก็คือการตราหน้าแต่เยเมนบอกว่านี่คือเกียรติอย่างยิ่งสำหรับประชาชนของเรา และนี่ก็คือแค่วิธีการส่วนหนึ่งในการตอบโต้ของพวกเขา นั่นก็คือเป็นวิธีการที่สหรัฐจะบีบหรือตอบโต้เยเมนนั่นเอง ฮาเชม ซาราฟูดินอีกคนค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงข้อมูลข่าวสารของเยเมน องค์กรนี้เป็นหน่วยงานของรัฐบาลเยเมนนะคะพูดถึงการเคลื่อนไหวของสหรัฐว่า มันเป็นเรื่องไร้สาระ มันสะท้อนความไม่มั่นคงทางการเมืองของสหรัฐอเมริกาเอง ที่มีความขัดแย้งร้าวลึกทั้งภาคการเมืองและภาคประชาชนสังเกตได้ทรัมป์มาเนี่ยลบคำสั่งประธานาธิบดีของไบเดนเป็นเยอะแยะเกินครึ่งร้อยไปแล้วจากนั้นก็กลับคำสั่งเดิม ที่เคยเอากลุ่มฮูตีไปเป็นผู้ก่อการร้ายแล้วก็ถอดออกแล้วก็เอาเข้าไปอีกครั้งนี้ก็กลับมาเพิ่มชื่อเข้าไปอีกมันทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าสำหรับเยเมนแล้วไม่ก่อผลสะเทือนมากอย่างที่สหรัฐต้องการเขายังย้ำอีกว่าพวกเราในฐานะขบวนการอันซาลอไม่มีการลงทุนไม่มีเงินทุน ไม่มีบริษัทใดๆที่เกี่ยวข้องสหรัฐและเราไม่ได้เดินทางไปสหรัฐอเมริกาการคว่ำบาตรจึงไร้ความหมายสำหรับคนของเราและประชาชนเยเมนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสหรัฐและพรรคพวกนั่นก็คือ มันคว่ำบาตรไปเหอะคว่ำแต่ชื่อเพราะคนเยเมนหรือกลุ่มอันซาร์หรือนักรบของเขาไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับสหรัฐเลยแม้แต่น้อย จะว่าไปแล้วถามว่ามีความเคลื่อนไหวทางด้านต่างประเทศไหมในเยเมนมีนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศใกล้เคียงมากกว่ามีสัมพันธ์กับชาวอาหรับและโลกมุสลิมมากกว่าไอ้ที่จะไปถึงสหรัฐหรือยุโรปนั้นก็น่าจะเป็นประมาณกลุ่มนายทุนกลุ่มนักลงทุนกลุ่มเจ้าของบริษัทนักธุรกิจซึ่งก็ถือเป็นส่วนน้อยแม้จะมีความสำคัญก็ตาม มันก็มีวิธีหลีกเลี่ยงแหละค่ะไม่งั้นรัสเซียอิหร่านคิวบาเวเนซุเอลาจะอยู่มาได้ยังไง 10-20 ปีโดนสหรัฐคว่ำบาตรเยเมนก็เลยบอกว่าคว่ำบาตรเนี่ยไร้บอยกองแก๊งไม่มีความหมายไร้สาระสราฟุดดินกล่าวว่า สหรัฐทำเป็นเสแสร้งดีแต่ว่าประเทศอื่นว่าเป็นก่อการร้ายเขาบอกว่าระบบการปกครองของสหรัฐนั่นแหละเป็นอาชญากร และเป็นพันธมิตรในการก่อการร้ายของอิสราเอล ที่กระทำต่อปาเลสไตน์และเพื่อนบ้านอาหรับอื่นๆดังนั้นสหรัฐจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะกล่าวหาผู้อื่นว่าเป็นผู้ก่อการร้าย และเขายังยืนยันนะคะว่าเยเมนจะยังคงต่อต้าน3ออเมริกาอังกฤษอิสราเอลอย่างต่อเนื่อง จนกว่าการปิดล้อมปาเลสไตน์และการรุกรานเยเมนจะสิ้นสุดลงกลัวซะที่ไหนล่ะคะเฉพาะผลงานการรมรันระหว่างเยเมนกับสหรัฐอังกฤษอิสราเอลในรอบ1 เดือนนี้ทางภาคพื้นดินสหรัฐและพวกไม่สามารถยกพลขึ้นบก มาบุกเยเมนได้ มาทุกครั้งเอาเรือ บรรทุกเครื่องบินพร้อมเรือพิฆาตมาเป็นฝูงนะคะไม่ใช่มาโดเดเดียวดาย บุกมา4 รอบถอยกรูดทั้ง4 รอบพ่ายแพ้ไป4 รอบแล้วนะคะในรอบ1 เดือนมกราคมนี้ ใช้แต่การโจมตีทางอากาศทำลายโครงสร้างพื้นฐานของประชาชนเยเมนทำให้เยเมนต้องสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของพลเรือนจำนวนไม่น้อยแต่ทุกวันศุกร์ชาวเยเมนก็ยังคงออกมาชุมนุมต่อต้านสหรัฐอังกฤษอิสราเอลอย่างเด็ดเดี่ยวไม่กลัวเลยไม่เปลี่ยนแปลงเลยเช้าวันศุกร์นี้ก็เช่นกันจับตาทรัมป์สั่งเปิดศึกเต็มรูปแบบกับเยเมนแล้วอาจระดม นาโต้ มาทำศึกทางทะเลครั้งใหญ่อีกรอบก็เป็นได้ และถ้าหากกล่อมซาอุดีอาระเบียให้มาเผชิญหน้าโดยตรงกับเยเมนทางภาคพื้นดินเพื่ออะไร เพื่อเป้าหมายปราบกลุ่มต่อต้านที่แข็งแกร่งอย่างเยเมน ซาอุจะเล่นด้วยหรือไม่ตอนนี้ยังไม่ชัดนะคะแต่วันข้างหน้าไม่แน่ทำแบบนี้ทรัมป์หวังว่า เคลียร์ทางก่อนลุยศึกอิหร่านเต็มอัตราศึกต่อไป แน่นอน เยเมนดุอีก ซัดไม่ยั้งจมเรือรบเมกาแล้ว 4 วันที่ 21 มกราคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร ฮือฮากับคำสัมภาษณ์ของผู้นำกลุ่มฮูตีเลออันชาอัลลอฮ์นะคะ อับดุลมาลิกอัลฮูตี เขาเปิดเผยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับบทบาทของเยเมนต่อไปนี้หลังจากมีการหยุดยิงโดยศูนย์ความร่วมมือด้านการดำเนินงานฝ่ายมนุษยธรรม ชื่อย่อนะคะ HOCC เขาเป็นตัวกลางระหว่างการเจรจากับกลุ่มอันชาอัลลอฮ์และผู้ประกอบการธุรกิจเดินเรือ ระบุว่าเยเมนจะจัดการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดง เฉพาะเรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลโดยตรงเท่านั้น และหากอิสราเอลปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาอย่างสมบูรณ์จนสิ้นสุดระยะสุดท้าย เพราะระยะสุดท้ายตามข้อตกลงเนี่ยหมายถึงต้องหยุดศึกถาวรนะคะ และมีการจัดการบริหารปาเลสไตน์ฟื้นฟูปาเลสไตน์ แต่ใครๆก็ไม่แน่ใจว่ามันจะถึงเวลานั้นหรือไม่ ทางเยเมนก็เลยบอกว่าถ้าอิสราเอลปฏิบัติตามจนแผนการตกลงหยุดยิงนั้นสมบูรณ์ สิ้นสุดไปจนถึงระยะสุดท้าย เยเมนก็จะยกเลิกการโจมตีเรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลด้วย คือจะเลิกโจมตีเลยว่างั้น นอกจากนี้จะระงับการโจมตีเรือสินค้าของสหรัฐและอังกฤษด้วย แต่หากกองทัพสหรัฐและอังกฤษทำการโจมตีกลุ่มเยเมนครั้งใหม่ กองทัพเยเมนก็จะกลับมาโจมตีเรือสินค้าของสหรัฐและอังกฤษต่อไป ไม่ได้บอกนะคะว่าจะไม่โจมตีเรือรบ เรือรบอะรบกันแล้ว ไม่ถล่มก็จมเท่านั้นแหละ ข่าวดีมาไม่ทันข้ามวันเลยนะคะสหรัฐควงสหราชอาณาจักรอีกแล้ว โจมตีซานาเมืองหลวงของเยเมนเช้าวันอาทิตย์ทำให้กองทัพเรือเยเมนต้องเปิดปฏิบัติการรอบใหม่ เอาคืนกองทัพเรือสหรัฐอีกจนได้นายพลยายาซารีโฆษกกองทัพเยเมนแถลงถึงปฏิบัติการทางทหารร่วมกันของกองกำลังหลายหน่วยแห่งกองทัพเรือเยเมนเขาเรียกชื่อย่อว่ายาฟนะคะ โดยเช้าวันอาทิตย์ล็อกเป้าไปที่เรือบรรทุกเครื่องบินอเมริกัน USS Harry Truman อีก นี่เป็นรอบใหม่ครั้งที่ 8 แล้ว และเรือรบหลายลำในตอนเหนือของทะเลแดงใช้ทั้งขีปนาวุธติดปีกใช้ทั้งโดรนเรือบรรทุกลำนี้เนี่ยโดนแล้วในรอบนี้แหละใกล้ๆเนี่ยตลอดเดือนเนี่ย8 ครั้งนี่เป็นครั้งที่ 8 นะคะโจมตีอีกแล้วตั้งแต่ทรูแมนมาถึงทะเลแดงก็คือเดือนนี้แหละแล้วก็ประกาศโจมตีเยเมนอย่างเป็นทางการ ดูเหมือนว่าคือการ ทำศึกแบบเต็มรูปแบบนะคะเรือจะยกพลขึ้นบกนี่แหละเรือบรรทุกเครื่องบินมาพร้อมทหารปกติแล้ว 4,500 นะคะต่อหนึ่งลำแล้วก็มีเครื่องบินรบด้วยไม่มีรายละเอียดในการรายงานนะคะแต่แน่นอนโดยธรรมชาติแล้วมันเป็นเช่นนั้นเป้าหมายในการโจมตีเยเมนทุกครั้งก็เพื่อในที่สุดจะยกพลขึ้นบกนั่นเอง แต่ไม่สำเร็จผลก็คือกองเรือสหรัฐถอยหนีทั้งหมดครั้งล่าสุดก็ถอยอีกนะคะลุยกันไปเกือบเกือบ10 ชั่วโมงก็ว่าได้ไม่มีการแจ้งการเดินเรือว่ากองกำลังของสหรัฐซึ่งเป็นกองเรือรบทั้งนั้นออกจากช่องแคบสุเอซหรือไม่อย่างไรส่วนใหญ่เซนคอมจะเงียบกริบนะคะหลังจากรบกันใหม่ๆซารีได้ออกคำเตือนไปยังผู้รุกรานในทะเลแดง เน้นว่าเยเมนจะไม่ยอมทนต่อการยั่วยุระหว่างการสงบศึกในกาซาไม่ทนละนะประมาณนั้นเล่นแรงหมายความว่าเคยทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นเคยจมมาแล้วก็จมสิคะ แนวรบในทะเลแดงระหว่างเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐที่มาพร้อมกับเรือพิฆาตคุ้มครองที่จริงแล้วดำเนินมาตลอด1 ปีนะคะเยเมนรายงานการปะทะและจมเรือรบของสหรัฐอังกฤษบ่อยครั้งเมื่อปีกลางแล้วก็รวมถึงการโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินยักษ์ของสหรัฐด้วยถ้ามาบุกทะเลแดงแล้ว3ลำเข้าไปแล้วนะคะลำแรกก็คือไอเซนฮาวลำที่2ก็คืออับราฮัมลินคอล์น วันนี้เรือบรรทุกเครื่องบินที่อยู่ในน่านน้ำและลุยกับเยเมนคือทรูแมนตามรายงานที่บอกว่ามีการโจมตีอย่างหนักมีความเสียหายเนี่ยเซนคอมมักจะปฏิเสธค่ะเซนคอมก็คือผู้รับกองทัพสหรัฐที่รับผิดชอบในย่านนี้มักจะบอกว่าไม่เสียหายแต่เรือบรรทุกเครื่องบินที่ถูกโจมตีนะ2ลำแรก ถูกลากไปซ่อมที่อเมริกานะคะไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลามากเท่าไหร่จึงจะซ่อมเสร็จถูกเปิดเผยภายหลังเวลาผ่านไปเป็นเดือนตอนที่กัปตันเรือให้สัมภาษณ์กับสื่ออเมริกาค่ะเรื่อง ประสบการณ์ในการสู้รบในทะเลแดงก็ความแตกสิคะ ว่าเสียหายมากต้องไปซ่อมอย่างไม่มีกำหนดทั้งสองลำเลยอาการเดียวกันครั้งนี้ลุยกันแล้วตั้ง 4-5 รอบแสดงว่ายังไม่เสียหายถึงขั้นจะลากไปซ่อมนะคะแต่สำหรับเรือพิฆาตไม่แน่เพราะว่าโดนหนักปะทะกันเกือบ10 ชั่วโมงเนี่ยเหมือนครั้ง วันศุกร์นะคะนั่นก็9 ชั่วโมงเน็ตๆเลยในช่วงเวลาที่การรุกรบในกาซาเลบานอนดุเดือดนั้นกองทัพเรือเยเมนยกระดับการโจมตีเป็นลำดับวันนี้เยเมนบอกว่าลุยเป็นระยะที่5แล้วก็คือยกระดับความรุนแรงในการโจมตีจมเรือรบสหรัฐอังกฤษมาหลายครั้งแล้วค่ะแต่ส่วนใหญ่ฝั่งสหรัฐจะปฏิเสธเมื่อเดือนธันวาคมเร็วๆนี้เองก็โจมตีเรือพิฆาตสหรัฐในทะเลอาหรับเจ๊งไป 4 ลำนะคะ ขีปนาวุธ 16 ลูกโจมตีเรือรบสหรัฐจม 4 ลำค่ะในคราวเดียวพร้อมกับเรือบรรทุกน้ำมันของอิสราเอลด้วยเยเมนออกแถลงการแจกแจงนะคะสื่ออาหรับและ Time of India สื่ออินเดียก็รายงานเช่นกันว่าเรือพิฆาตของสหรัฐและเรือส่งกำลังบำรุงของกองทัพสหรัฐจำนวน 3 ลำก็รวมเป็น 4 ลำนั่นแหละระบุว่ามีอะไรมั่งมีเรือ Stena Impeccable Maersk Saratoga และ Liberty Grace ถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธพิฆาตและขีปนาวุธร่อนต่อมากองบัญชาการกลางสหรัฐบอกว่าเรือพิฆาต USS Stockdale กับ USS Oakland สกัดกั้นขีปนาวุธพิฆาตต่อต้านเรือ 3 ลูกโดรน 3 ลำและขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือ 1 ลูกที่ยิงใส่พวกเขารวมทั้งยิงใส่เรือสินค้า 3 ลำด้วยไม่ได้บอกนะคะ เยเมนบอกว่าเรือบรรทุกน้ำมันนะคะจมตอนนั้นสำหรับเรือพิฆาตเขาบอกว่า2ลำเนี่ยยิงใส่แต่ที่จริงแล้วเยเมนบอกจัดไป16ลูกนะคะยิงไปได้แค่3ลูกอีก13ลูกไปไหน นะอันนี้แหละมันก็เป็นที่น่าสงสัยแต่ทั้งสื่ออาหรับและสื่ออินเดียบอกว่าจมรวดเดียว4ลำช็อกและอึ้งตะลึงไปเลยหลังจากนั้นมาเพนตากอนถึงขนาดให้สัมภาษณ์ว่าเซอร์ไพรส์ไม่เชื่อว่าเยเมนจะมีอาวุธร้ายแรงขนาดนี้ งานนั้นเยเมนก็ยืนยันนะคะว่าจมเรือรบและเรือคุ้มกัน แต่เซนคอมก็ปฏิเสธอยู่ดีข้อน่าสังเกตก็คือเรือพิฆาตที่มาแต่ละครั้งชื่อไม่เคยเหมือนเดิมนะคะ ไม่จมก็น่าสงสัยว่าจะเจ๊งการโจมตีครั้งล่าสุดนี้ก็เช่นกันปะทะกันไป4รอบแล้วนะคะสหรัฐเป็นฝ่ายถอยออกจากทะเลแดงอีกแล้วนั่นก็คือแพ้ทั้ง4รอบแล้วต่อให้ปิดบังความเสียหายของกองเรือรบล็อตนี้อีกไม่นานความจริงก็จะเปิดเผยเหมือนที่ผ่านมานั่นแหละ ที่สำคัญบทสรุปการรบกันระหว่างสหรัฐกับเยเมนสหรัฐแพ้ราบอีกแล้วในรอบนี้รอดูทรัมป์ค่ะว่าจะเดินหมากทางทหารอย่างไรแน่นอนว่าจะต้องเกี่ยวกับการโจมตีอิหร่านตามเป้าหมายของอิสราเอล แน่ๆ เยเมนโจมตีเทลอาวีฟขู่อิสราเอลห้ามละเมิดหยุดยิงวันที่ 19 มกราคม 2568 จับตาวันแรกแห่งการหยุดยิงแลกเปลี่ยนตัวประกันที่ตะวันออกกลาง ใน กาซาปาเลสไตน์ทั้งหมดทุกฝ่ายต่างรวมศูนย์สนใจไปที่ฉนวนกาซาหลังอิสราเอลโจมตีค่ายต่างๆสังหารชาวปาเลสไตน์ไปกว่า100รายก่อนการลงนามหยุดยิง และที่เวสต์แบงก์ก็ยังตึงเครียด ในช่วงเวลาที่อลมานนี้เยเมนเปิดปฏิบัติการทางทหารเอาคืนอิสราเอลอีกแรงนายพลยะยาซารีโฆษกกองทัพเยเมนประกาศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาถึงปฏิบัติการทางทหารที่สำคัญโจมตีกระทรวงกลาโหมอิสราเอลอีกแล้วโจมตีสนามบินในเทลอาวีฟด้วย ซารีกล่าวว่าขีปนาวุธดูอาอัลฟิกาโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงผ่านระบบสกัดกั้นของอิสราเอลฉลุยโฆษกย้ำถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเยเมนกับกลุ่มต่อต้านชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา เน้นย้ำความพยายามร่วมกันในการตอบสนองทางทหารต่อการละเมิดและการทวีความรุนแรงในใด ในระหว่างช่วงหยุดยิง ก่อนหน้านี้ในช่วงวันเสาร์นะคะกองทัพอิสราเอลออกมายืนยันว่ามีการแจ้งเตือนภัยในนิคมหลายแห่งในพื้นที่ยึดครองปาเลสไตน์โดยอิสราเอลอยู่ตอนกลาง หลังจากมีการยิงขีปนาวุธจากเยเมน อามายาดีนระบุว่ามีการระเบิดใกล้กับเมืองเทลอาวีฟและสนามบินเบนกุเรียน ก็คือเป็นการยืนยันการรายงานของนายพลยะยาซารีนั่นแหละค่ะช่อง 12 ของอิสราเอลออกมารายงานเหมือนกัน ว่าขีปนาวุธเยเมนรบกวนการจราจรทางอากาศที่สนามบินเบนกุเรียนของอิสราเอลหน่วยบริการพยาบาลของอิสราเอลออกมายืนยันอีกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากเนื่องจากผู้คนตกใจแย่งเข้าศูนย์พักพิงทีมดับเพลิงยังถูกส่งไปยังเมืองเบียยาคอฟทางใต้ของเทลอาวีฟด้วยหลังจากพบเศษขีปนาวุธทำให้เกิดไฟไหม้ในพื้นที่ดังกล่าวหลังจากนั้นห่างจากปฏิบัติการแรกแค่ 12 ชั่วโมงเยเมนเอาอีกเปิดฉากโจมตีเมืองไอลัตอีก2 ครั้งใช้ขีปนาวุธซัลฟิกาและขีปนาวุธร่อนเขาบอกว่าประสบความสำเร็จในการโจมตีเป้าหมายและบรรลุวัตถุประสงค์ซารียังยืนยันในแถลงการอีกนะคะบอกว่า เยเมนสนับสนุนฉนวนกาซาและการต่อต้านพร้อมทั้งย้ำว่าความร่วมมือกำลังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเพื่อรับมือกับการยกระดับความรุนแรงของอิสราเอลและการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเหตุการณ์นี้ย้ำให้เห็นถึงความตึงเครียดในภูมิภาคที่เพิ่มมากขึ้น เมื่ออิสราเอลยอมลงนามหยุดยิงอย่างไม่เต็มใจ และฉวยโอกาสละเมิดข้อตกลงเหมือนอย่างที่ทำกับเลบานอน แต่เยเมนไม่ได้ทำสัญญาหยุดยิงกับใครนี่นายังคงยืนยันการวางแนวทางการทหารและการเมืองร่วมกับกลุ่มต่อต้านชาวปาเลสไตน์ ประกาศจุดยืนในระหว่างการชุมนุมของประชาชนในวันศุกร์อีกเช่นกัน ว่าจะไม่ทอดทิ้งชาวปาเลสไตน์และพร้อมตอบโต้อิสราเอลที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโจมตีและสังหารหมู่ชาวปาเลสไตน์ในกาซาเวสต์แบงก์ไม่หยุด งานนี้ ปาเลสไตน์มีการ์ดใหญ่คุ้มครองแล้วค่ะทุกครั้งที่อิสราเอลอาละวาดฉวยโอกาสสังหารคุกคามแม้จะลงนามหยุดยิงแล้ว เยเมนจะเล่นงานกลับเป็นการตอบแทนทรัมป์มาอเมริกาจะยิ่งก้าวร้าวอิสราเอลจะยิ่งกร่างในตะวันออกกลาง และการตอบโต้จากกลุ่มต่อต้านก็จะยิ่งรุนแรงเสมอกัน